คุณผู้ฟังในช่วงของการสัมภาษณ์ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะขออนุญาต ไปที่เรื่องของ สถานการณ์ทองคำกันก่อนก็แล้วกันนะคะคุณผู้ฟัง ไปคุยกับทางคุณณัฐ คุณณัฐฑีจุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทคลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดนะกับเรื่องของทองคำนะคุณณัฐฑีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้มาคุยกันถึงเรื่องทองเนาะรบกวนคุณณัฐฑีสรุปความเคลื่อนไหวราคาทองคำสิงหามาจนถึงกันยาเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับช่วงสิงหาถึงกันยานะคะจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะหลังจากที่ราคาทองคำนะคะประมาณสองเดือนที่ผ่านมาก็เคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญนะคะหลังจากที่ทำจุดต่ำสุดของปีนะคะประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญประมาณเดือนพฤษภาคมนะคะราคาทองคำก็หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่ทองคำเบรกที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นมานะคะราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะและก่อนหน้านี้ก็จากการคาดการณ์ถึงประเด็นทางด้าน คิว อี สาม นะคะนักลงทุนมีความคาดหวังราคาทองคำก็ ก็ปรับตัวขึ้นมาสี่สัปดาห์ติดต่อกันนะคะแล้วก็พอสัปดาห์ที่แล้วนะคะพอสหรัฐอเมริกามีการประกาศมาตรการ คิว อี สาม ออกมาจริงๆนะคะก็คือการที่สหรัฐก็มีการเข้าไปซื้อหลักทรัพย์ที่มีการค้ำประกันจากสัญญาจำนองนะคะเดือนละสี่สิบพันล้าน ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะแล้วโดยที่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาสิ้นสุดด้วยนะคะตรงนี้จะเห็นได้ว่าสหรัฐก็จะมีการอัดฉีดเงินเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำก็ดีดตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาทองคำก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็ถือว่าปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงมากเลยทีเดียวนะคะถ้ามาดูกันเป็นเงินบาทนะคะจะเห็นได้ว่าจากต้นเดือนสิงหาคมราคาทองคำอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะตอนนั้น ถ้าเป็นสปอตต่างประเทศราคาทองคำก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ กว่าเหรียญนะคะแต่ว่าณตอนนี้นะคะอย่างเมื่อวานนี้เองราคาทองคำก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทก็เรียกได้ว่าในระยะเวลาแค่เดือนครึ่งนะคะราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมากว่า สองพัน บาทแล้วในบ้านเรานะคะถ้าเป็นเงิน ยู เอส ดอลลาร์นะคะก็จะเห็นได้ว่าจากที่ระดับไม่ถึง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็ถือว่าปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ประกอบกับถ้ามาดูกันในตัวกองทุน อี ที เอฟ ต่างประเทศนะคะก็จะมีแรงเข้ามาสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเดือน สิงหาคมนะคะกองทุน Gold ETF เอส พี ดี อาร์ Gold Trust นะคะก็เข้ามาสะสมทองคำประมาณ สี่สิบ ตันเลยทีเดียวนะคะก็ในตลาด physical เองนะคะในตลาดต่างประเทศก็มีแรงเข้ามาสะสมทองคำมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ประกอบกับหลังจากที่เมื่อกี้นั้นบอกไปว่าราคาทองคำสามารถเบรกแนวต้านที่สำคัญ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ขึ้นมานะคะก็ถือว่าเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องก็เป็น sideway up อยู่ในปัจจุบันค่ะ
ค่ะก็คือมาจนถึงวันนี้ทีนี้จากนี้ไปมันจะเป็นคลื่นช่วงปลายละช่วงหลังของกันยายน คาดการณ์ยังไงคะความเคลื่อนไหวแนวรับแนวต้านกรอบราคาปลายกันยายนครึ่งหลังแบบนี้
ค่ะ ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะปลายกันยายนนี้นะคะเราก็ยังให้แนวต้านที่สำคัญของราคาทองคำอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะ
อืม
ถ้าเกิดสามารถเบรกที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะคะเราถึงไปมองกัน
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญนะคะ
อืม
แต่ว่าอย่างไรก็ตามจุดนี้นะคะต้องบอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเป็นจุดสูงสุดของปีที่ทำไว้ในตอน
อืม
ปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะเพราะฉะนั้นที่ระดับตรงนี้ก็โอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมาก็ยังมีอยู่นะคะถ้าเป็นเงินบาทเราก็ให้แนวต้านที่ระดับประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพันสองร้อย บาทบริเวณนี้นะคะก็แนะนำนักลงทุนก็อาจจะระมัดระวังในการลงทุนถ้าราคาทองคำขึ้นไปถึงแนวต้านบริเวณนี้นะคะสำหรับนักลงทุนระยะสั้นนะคะส่วนแนวรับนะคะด้านล่างเราก็ยังดูที่ระดับ
อืม อืมอืม ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เหรียญบริเวณนี้นะคะถ้าเป็นเงินบาทประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะก็แนะนำนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเวลาราคาทองคำย่อตัวลงมาแนวรับหลักๆนะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ เหรียญหรือว่าที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญบริเวณนี้ก็อาจจะเข้ามาสะสมได้เพราะว่าตอนนี้นะคะราคาทองคำก็ยังเทรนดูเป็น sideway up ขึ้นไปจนถึงปลายปีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักลงทุนนะคะก็เป้าหมายทำกำไรก็ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดูเป็นเลขกลมๆก็ได้นะคะส่วนแนวรับก็ดูเป็นบริเวณประมาณ
อืมอืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญถ้าหลุดลงมาก็ไม่ควรจะหลุดบริเวณประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ เหรียญบริเวณนั้นนะคะก็ยังถ้ายังไม่หลุดบริเวณนี้ก็ยังสามารถเข้ามาสะสมแล้วก็ถือทองคำต่อไปได้ค่ะ
อืม อืมค่ะต้องมีเทคโนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมไหมคะในการในการพิจารณาช่วงนี้ช่วงปลายนี้
ค่ะ ก็สำหรับช่วงปลายนี้นะคะก็หลังจากที่ทางสหรัฐประกาศมาตรการ คิว อี สาม ออกมานะคะก็ถือว่า ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่าที่คาดเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ทำให้โอกาสที่เงินเฟ้อของทางสหรัฐก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าหลังจากที่ทางสหรัฐประกาศมาตรการ
อืม
คิว อี สาม ออกมาไม่ว่าจะเป็นทองคำนะคะสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆหรือรวมไปถึงราคาน้ำมันนะคะปรับตัวขึ้นแรงเพราะฉะนั้นประเด็นหนึ่งที่อยากจะให้ติดตามก็คือราคาน้ำมันนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าราคาน้ำมันยังปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นต่อก็มีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ
ค่ะ อืม
แต่ว่าอย่างเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันปรับตัวย่อลงมาราคาทองคำก็มีการย่อตัวหลังจากที่ปรับตัวกันขึ้นแรงสี่สัปดาห์อย่างต่อเนื่องนะคะราคาทองคำก็มีแรงเทขายทำกำไรบ้างนะคะแต่ว่าในช่วงปลายเดือนนี้ถึงเดือนหน้าเนี่ยก็แนะนำนักลงทุนนะคะก็ติดตามไม่ว่าจะเป็นทางด้านสหรัฐอเมริกานะคะว่าหลังจากที่มีการประกาศมาตรการ
อืม
คิว อี สาม ออกมาแล้วนะคะ
ค่ะ
จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะรวมถึงทางยุโรปนะคะว่า ประเทศต่างๆจะมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินอีกหรือไม่แล้วก็สถานการณ์หนี้ในยูโรโซนยูโรโซนจะเป็นอย่างไรนะคะตรงนี้ก็ยังเป็นปัจจัยที่นักลงทุนทองคำจะต้องติดตามอย่างต่อเนื่องแต่ว่า
อืม
ในช่วงนี้ก็อาจจะซื้อขายตามกรอบนะคะแล้วก็ติดตามข่าวสารทางสหรัฐกับทางยุโรปเป็นหลักค่ะ
อืมนะคะช่วงไทยนี้อยากจะให้คุณณัฐธีพูดถึงพวกโปรโมชั่นหรือกิจกรรมอะไรของทางบริษัทช่วงกันยายนนี้บ้างค่ะ
ค่ะสำหรับในช่วงกันยายนนะคะก็สำหรับผู้ที่สนใจลงทุนทองคำนะคะเราก็มีคอร์สสัมมนาเรื่อยๆทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะคะสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาในเว็บไซต์หรือว่าโทรมาสอบถามเพิ่มเติมที่เบอร์โทรศัพท์ของทางบริษัทก็ได้ หกหนึ่งแปดศูนย์แปดศูนย์แปด นะคะหรือว่าใครสนใจมีคอร์สสัมมนาพิเศษนะคะสำหรับบุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคอร์ส
อืม
Arbitrage หรือว่าเป็นทาง Technical Analysis นะคะมีหลายเลเวลด้วยสามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมในเว็บไซต์ของทาง Classic Gold Futures ได้นะคะแล้วก็สามารถสำรองที่นั่งได้ฟรีค่ะ
อืมใครที่เพิ่งจะคิดว่าเอ๊ะอยากจะสนใจเรื่องของการลงทุนทองคำก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ศึกษาก่อนได้
ศึกษาก่อนได้ค่ะ
เนาะไปสัมมนาไปฟังการอบรมก็จะเป็นประโยชน์มาก
ค่ะใช่ค่ะ
นะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะคุณณัฐธีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท คลาสสิกโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดเรื่องของทองคำนะคะ ช่วงท้ายเบรกนี้คุณผู้ฟังมีเรื่องราวที่น่าสนใจจากการบินไทย